ครับผมสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังกันด้วยครับผมมาอยู่กับผมอีกแล้วครับใครก็ไม่รู้นะฮะ อ่าอันนี้ก็มาเล่นอินาซึมะกันต่อนะครับผมอันนี้เราจะมาเจอทีมต่อไปกันแล้วครับผมอยู่ตรงหน้าแล้วครับผมไปเจอเลย โอ้โห มาอย่างเท่ครับผมจะดับอย่างหมาหรือเปล่าอันนี้อีกเรื่องครับ นี่ก็ทีมในตอนนี้นะครับ อันนี้ไม่โหไม่ได้เล่นมาเป็นเดือนเลยครับผมมันทีมันไม่ว่างครับ เหตุคือไม่เล่นเป็นเดือนแล้วจะเล่นเป็นไหมครับมันจะได้คะแนนไหมเนี่ยสองศูนย์วันนี้ก็ดีใจแล้วเนี่ย นะครับเริ่มแล้วครับผม ไปส่งบอลเอ้าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินไม่ได้อ๋ออ๋ออ๋อ โอเคโอเค แล้วอ๋อรอใช่ไหม ใจร้อนไปหน่อยครับจะเตะเลยไงจะเตะเลยไงต้องรอเกตไง ทีนี้เราไม่ใช่คนมานั่งกดชาร์จไงกดชาร์จที่ไรไม่เคยได้เตะเลยแต่แบบมันต้องทำแล้วอ่ะเออมันไม่ทำมันไม่ได้เตะเลยเว้ย อย่าอย่าผมได้แค่จะชาร์จ อย่าแมนโอ้โห สไลด์ไปเด็ โอ้โห ความเร็วสมานปีศาจ เอาเฮ้ยมันเตะไปไหนของมึงวะเฮ้ย ไอ้อะไรมันเลือกคนส่งบอลไม่ได้ เดี๋ยวเหตุเหตุ เหตุเหตุย่อมระงับด้วยการไม่จองเหตุเอ้ยน้ำมันเวน จะเตะอะไรครึ่งสนาม ไม่เอา โอ้โหประสานสามครึ่งสนาม บักห้านี่ โอ้โห เสียงแตกด้วยเอาไปเล่นไป โอ้โหมาเป็นนกเลยเอาแล้วเงินนกหายไปไหนโอ้โหเซเวลสามครึ่งสนามก็กลัวได้ ตอนแรกผมว่าจะไม่เอาไอ้เปียกนี่มาเป็นโกนะแม่ง ใช้ไม่ได้เลย เอ้ยครึ่งสนามนะเว้ย โอ้โห นี่เลยครับเหตุที่ผมจะไม่เอาไอ้เปียกมาเป็นโกแล้วเพราะมันทำอะไรไม่ได้เลย โอ้พร้อมเตะแล้ว ต้องอย่างนี้ดิวะ เอ้ยเดี๋ยวอย่างนี้ดิ มันไม่เหมือนที่คุยกันไว้เอ้ยแต่เราก็ยังไม่ได้คุย จะ ใครใครใครได้ มาอ้าวเฮ้ยว่าวไปดิ เฮ้ยจะเตะไม่ได้วันนี้อ้าวฟาวอีกฟาวอะไร เอามา เอามาลุกมา อยู่ไหน จะเจอพี่ไซส์มันคนละไซส์ เสียงก็แตก คนละไซส์ มีใครเตะได้โอ้โห ง้างแล้วนะตีนอ่ะ บอกเลยคนละไซส์แต่อันนี้ไซส์เดียวกัน พี่เสื้อแดงเออไม่ใช่ไม่ใช่เสื้อแดงผมแดงเอ้า จะได้เตะไหมวันนี้ ไอ้ผมแดงอะ อ้าวผมแดงก็อ้าวเฮ้ยยืนอะไรเหรอเออ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ชาร์จแป๊บเดียวชาร์จแป๊บเดียว เออ หลบไปหลบไป อ่ะไม่มีใครเข้ามาเอาเลยวะ มันจะฟรีกันไปแล้ว มาสิ อ้อปล่อยแล้ว อะไรวะ ไอ เอาบอลเราไปมันก็ทิ้งระเบิดมาให้อย่างนี้ได้ยังไงวะ เฮ้ยเดี๋ยวประสานอีกไม่เอาเค พอจอยไม่เอา มาให้พี่เขาเตะหน่อย พี่เขาชาร์จมานาน อืออือไม่ปล่อยไม่ได้แล้วจี้ตูดมาขนาดนี้ ขอจ่อหน้าโกหน่อยเถอะ อือไม่ได้นี่เสียหมาเลย มาสองอีกแล้วทีมมีแต่ท่าประสานนะวะ เออมันรับได้ด้วย โอ้โห ไว้หน้าพี่บ้าง ไว้หน้าพี่บ้างน้อง ไว้หน้าพี่บ้าง ไว้หน้าพี่บ้างมันไม่ไว้หน้ากันเลยเดี๋ยวทำไมไม่มีกองหลังแล้วหรือไง นี่มันคนละไซส์เอาเตะเปามาเออ ตีนเปล่าก็ได้แค่นั้นแหละตีนเปล่ามันก็จ่อจี้ตูดมาพี่อ้วนพี่พี่พี่ก็ฝึกวิ่งมานะน้อง เออ มันหลบหน่อยก็ไม่ได้ไงวะมันหันหลังมานิดนึงไม่โดนนั่น ฮะ ผมมาปัดเป่าหรือไง อันนี้เอ้ยบนได้อ้าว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  อ้าว ทำอะไรได้มั่งวะเนี่ย เออ สไลด์อะฟาวโดดลงมาอัดหน้าอย่างเงี้ยไม่ฟาว ฝึกวิ่งมาฝึกวิ่งมาบอกเลย อ้าวเฮ้ย เออเอออย่าอย่าเอาอย่าเอาไม่ให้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  เอาเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาลืมสู้ ลืมไม่ใช่ลืมสู้ลืมปุ่มอะ ลืมปุ่มไปแล้วเนี่ยโอ้โห เอายังไงวะเฮ้ยโหมันคนละไซส์บอกเลย ไปเลยโชว์ให้เขารู้ ว่าเข้ามันเป็นยังไงอย่าเพิ่งหมดเวลานะเว้ยอย่าหมดเวลานะเว้ย อย่าหมดเวลานะเว้ย หมดเวลานี่ร้องไห้นะหนึ่งศูนย์เลยนะ วันนี้เข้าสองประตูนี่ก็ดีใจน้ำตาไหลละแต่ไม่แชร์ โอ้โห น่ะมันมานคู่กันมันส่งซิกกันอื้อหือ มองตาก็รู้ใจรับได้กันเหรอ จะแพ้ไหมเนี่ย จะแพ้ไหมเนี่ย เฮ้ยเปลี่ยนมาเอ้ยไม่ได้ส่งอะบอกเลย เออที่ใส่โคนเข้าไปปิวไปเด้โอ้เอ้ย ไซส์เดียวกันแต่ skill มันคนละขั้น โอ้ยมันหมดเวลาเนี้ย อะไรวะ แพ้แน่เลยเนี่ยแย่ละ อืมมันเตะไปทีเดียวเดี๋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 ยวเปลี่ยนตัวไงอ่ะ อันนี้ป่ะ เออไม่เอาละไอ้เปียกเปียก เอ็งมันกระจอก ไป กองลงกองหลังเราใช้ไม่ได้เลยวะ หลังหาตัวเตะได้มาแล้ว ใครพร้อมบ้างเนี่ย อ๋อ มี ลูกพี่โอ้อย่าเข้าไปสิเอาเข้าไปทำไมล่ะลูก แวบแวบไปแวบแวบมาเอามึนดิโธ่ คนละไซส์บอกเลย เตะธรรมดาไปปล่อย นี่คนละไซส์ ใครใครได้บ้างเนี่ยเฮ้ย หัวแดงเขาก็ ได้ได้โอ้โห ไม่ชาร์จใช่ไหมเอาเลยวิ่งไปเลยเตะธรรมดาเพราะอย่าใจเย็นๆเวลสองรับได้อยู่ โอ้โหเราเรียกมังกรมา มังกรมาเตะด้วย สรุปมันใช้เท้าหรือมันใช้ปากมันเตะมาแล้วก็ปล่อยพลังเอาแมวสามไปดีกว่า กันไว้ ดีกว่าไม่กันเนี่ยไม่ได้กันไว้ดีกว่าแก้น่ะงง โอ้โหรับได้ เอ้ยน่าจะรอให้มันหมดก่อนไม่ช่างมัน อ้าวเฮ้ยงง เอ้ยอ้าวงงอีกแล้ว อยู่ดีมันไปสไลด์เองได้ด้วย ผมปั่นบอลแรงขนาดนี้ไม่ต้องมาเล่นบอลแล้วแหละ ไปเป็นคนเหล็กอะไรสักอย่างดีกว่า เฮ้ยพี่หัวแดงเมื่อกี้เขาเตะได้ พี่หัวแดงอยู่ไหน เอ้ยให้พี่เพนกวินเขาก็ได้ โดนอะขอสักประตูเถอะ ประตูนึงอะบอกเลย ทาเนี้ยประตูแน่นอน ถ้าไม่ได้ประตูนะ แม่งก็หนึ่งศูนย์อยู่อย่างเงี้ยแหละ โอ้เมื่อกี้ต่อได้เหรอโอ้ไม่เป็นไร มันไม่ทัน มันส่งซิกสายตากันอีกแล้วมันรับกันได้ก็ โอ้ถ้าเมื่อกี้ต่ออาจจะรับไม่ได้ มามันรู้ว่าคนละไซส์นี่โชว์ไป นี่ กินไม้เขารู้กัน กินไม้เขารู้กัน ว่ามันคนละไซส์เอ้ยส่งกลับแล้วนะ อ้าว งงอีก งงแล้วงงอีกไม่เอา อย่ามาแย่งคนมีเจ้าของ เออเจ้าของลูกบอลเนี่ยเจ้าของลูกบอลอื้อหือมันตัดพื้นกันอย่างนี้ ไปยิมนาสติกไหม มันบิดขากันได้แบบเจ็ดแปดแปดล้านองศา อะหืออ้าวสไลด์ปุ๊บหาย อ้าว จะเข้าไหมวะวันนี้ อย่านะเว้ยแพ้นี่รับไม่ได้เลยนะ เอามาเอาบอลมา เออ ปั่นไป เออ เออได้บอลแล้วเว้ยได้บอลแล้วเว้ยเอาเว้ย เอ็งโดนบอกเลย จะทำอะไรอย่างน้อยก็ขอเตะจนมานามันหมดก็ได้ เดี๋ยวพลังมันหมดแล้วเราค่อยยัดเลเวลหนึ่งอัดก็ได้ เฮ้ยมันไม่ส่งซิกกันแล้ว พลังอะไรไม่รู้นานแน่ไม่ยอมส่งซิกกัน มองตาก็รู้ใจแต่ไม่มองก็ไม่รู้อะไรไงล่ะเองอ่ะฮ่าฮ่า อ่าเอาเดะเอาเรื่องอ่ะ เอาเรื่องเอาเรื่อง เฮ้ยหัวแดงก็พร้อมอ่ะหัวแดงก็พร้อมหัวแดงก็พร้อมอ่ะ อย่าเตะไม่เอา กลัวกลัวแล้วกลัวแล้วไอ้โห อะไรวะ มันจะหลบอะไรได้ขนาดนั้นวะ ไม่เอากว่าจะได้ประตูหนึ่งก็ลำบากแล้วมึงอย่ามาประตูที่สองมึงจ่อหน้าเมื่อกี้ เมื่อกี้อยู่ตั้งไกลมึงเพนโอ้โหรับไม่ได้มันจะรอดไหมวะเนี่ย มือยักษ์สองมือมา วี เอส Phoenix เฮ้ยโอ้โหไม่รอด แย่ละ ประตูหนึ่งเราก็ทำลำบากไอ้ฝั่งนู้น ไอ้ทีพีมันเหลือเป็นร้อยเลยอ่ะ จะได้ไหมวะ ไอ้ หัวแดงยังไม่เคยเตะเลย หัวแดงอาจจะทำประตูให้เราได้ โอ้โหมันมาขนาดนี้โอ้โห เฮ้ยโอ้โหท่ามันเยอะจริง ทีมอะไรเนี่ย ก็เข้าใจว่าเรากำลังเล่นเดอะเออแต่แบบ ขอประตูเฮ้อนะเสมอก็ยังดีนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหขอจอจอขอจอจอ ขอจอจอบอกเลย แต่ไอหัวขาวมันเตะไม่เข้ามันก็น่าจะไม่เข้าปะวะมันน่าจะแรงพอๆกัน ส่งซิกกันไหมนั่นแน่ถ้ามันไม่ส่งซิกน่าจะเข้าอะ มองตาก็รู้ใจเตะเข้าไปพร้อมกันทั้งคู่เอ้ยเข้าอ่ะ โอ้ยแบบว่าหัวแดงเตะแรงกว่าหัวขาวอ่ะ ให้มันรู้ว่าสีแดงมันเข้ม มันรู้กันไป อือแต่เตะทีพลังหายครึ่งอ่ะ เอาไว้เสมอแล้ว ประตูเดียวไม่ยาก ไม่ยากเกินที่จะทำ ไปเลย โอ้โห อาจจะยากเกินทำก็ได้เพราะไอ้พวกนี้แหละน่ะโอ้โห ขามันแทบหมุนแบบโอ้โหหกสิบล้านแปดแสนสี่หมื่นห้าร้อยยี่สิบสององศา เอ้ยตกไปดิโถ่เอ้ยสู้จะชนะไหมเนี่ยไม่ชนะหรอก อะไรโอ้โหแยกเงาพันล่างอือหือมันก็โดไป อือหือแยกเงาได้ขนาดนี้ นะไปปล้นธนาคารง่ายกว่ามาเล่นบอลอีก แยกกันปล้นไม่ต้องปล้นคนเดียวนะ นี่โชว์เวลหนึ่ง อ้าวเขาลูกเขาเรียกว่ามีสารต่อ โอ้โหมันใช้ท่าอีกแล้ว อือหือมาเป็นระเบิดอีกแล้ว เฮ้ยเสมอนี่มันจะได้ไปต่อไหมอ่ะ ถ้าได้เสมออ่ะ อือหือ โอ้โหไม่ทันอ่ะ แต่ท่านี้ไม่น่าเข้า ท่านี้ไม่เข้าหรอกไม่เข้าเขาแล้วก็รับได้ อือหือ มังกรพังงาดเลยก็ไม่เกี่ยว โอ้ยสบายสบาย เออรับไปเลย นี่ คนละชั้น มันต้องแบบสามคนลุมหนึ่งอ่ะแบบถึงจะสู้ได้ใช่ป่ะ เฮ้ยอีหัวดำนี่เตะเข้าแน่นอน เข้าแน่นอนขอเวลซ้ำ มาแล้วมาแล้ว เข้าแน่นอนนี่ นี่มันจะเข้าเปล่าวะ มันจะเข้าเปล่าวะ โอ้โหมันขึ้นไฟด้วย ส่งซิกกันเฮ้ยฉันจะเตะนายก็จะเตะเอาขาขวาขาซ้ายเออเออมันต้องงี้ดิวะ เอ้ย ไหนสุดก็นำ อื้อหือเย้ยเลยเย้ยเลยโถ่เอ้ย หมดเวลาเลยเนี่ยตอนนี้ไม่ต้องยื้อเวลาแล้วไม่ต้องไม่ต้องต่อหมดเวลาไปซะเถอะนะ หมดเวลาไปเถอะนะ เออ ชนะครับผม ชนะแบบหนึ่งคะแนนแบบเสียวๆนี่เขาได้แบบ ครึ่งเกมแรกได้หนึ่งครึ่งเกมหลังหนึ่งเรานี่เกมสองได้สามแต้มเลย แบบมันโคนละชั้นไงคือแบบยังไม่เอาจริงไงเกมแรกอ่ะยังไม่เอาจริงไง แบบเอาจริงได้แล้วเดี๋ยวแบบสามกับสามไงแบบมันหกแต้มมันง่ายไป ก็เลยต้องแบบค่อยๆเออ ฮะ ปลดล็อกอะไรไม่รู้อ่านไม่ออก อะไรก็ไม่รู้ อ่า อ่าแล้วครับ แล้วก็ชนะมาที่เรียบร้อยแล้วเราก็ อ่าผ่านปุ๊บขึ้นอะไรอีกก็ไม่รู้อะไรอีกก็ไม่รู้แล้วก็มีทาง ปลดล็อกไปต่อ อ่าแล้วครับสำหรับไอ้ข้างหน้าเรานี้ก็อาจจะต้องเจอเป็น part หน้าต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อน ครับผมสวัสดีครับ